มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ <laughs> กินส้มตำเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ก็ย่างไก่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำส้มตำปลาร้าเนาะ วันนี้ก็เผ็ดอีกเหมือนเดิม ใส่พริกแห้งไปสองช้อนโต๊ะนะคะ พริกแห้งที่ปั่นแล้ว แล้วก็คือวันนี้แต่งตัวไปอ่ะ กินไปด้วยเล่าไปด้วยเนาะ แต่งตัวไปข้างนอกมา กะว่าจะไปประชุมตึก เพราะว่า ที่เนี่ยมันก็มีประชุมตึกเหมือนที่ไทยนะ แบบที่ไทยอ่ะจะแบบว่าเดือนนึงประชุมตึกครั้งหนึ่งใช่ปะ แต่ว่าเมื่อก่อนที่ไทยที่เราเคยอยู่อ่ะ คือเขาจะไม่ได้มีวันกำหนดแน่ชัดว่าวันไหนวันไหน ก็คือเอาแล้วแต่หัวหน้าสะดวก ซึ่งถ้าหัวหน้าสะดวกแล้วเราไม่สะดวก ก็เป็นปัญหา เพราะว่า หัวหน้าก็จะบ่นว่าแบบเหมือนทำไมไม่มาอะไรเงี้ย สมมติว่าเราหายไปเฉยไม่ได้บอก ก็บ่นว่าทำไมถึงไม่มาไปไหนมานู่นนี่นั่นใช่ป่ะ แล้วก็ถ้า บอกก่อนว่าจะไม่มาก็ต้องแจ้งเหตุผลว่าเพราะอะไรเพราะอะไรอะไรเงี้ย ก็ต้องเป็น เหตุผลที่สำคัญอะไรเงี้ย ถ้าจะแบบว่า ไปหาผู้ชายอะไรเงี้ย แบบมีแฟนจะไปหาแฟนเงี้ย ก็ เหมือนเขาก็ไม่น่าจะให้อะไรแบบนี้นะ ที่ไทยโดนประจำ เพราะว่าบางทีก็ ไม่อยากไปนะ ง่วง หรือไม่ก็แบบจะไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย มีธุระก็ไม่ได้ไปนะบางที ก็เลยบางทีก็โดนบ่นเหมือนกัน แล้วประเด็นคือที่ไทยอ่ะไม่ได้เงินด้วยนะ ที่ไทยเวลาเราไปประชุมตึกอ่ะ ก็เหมือนไปประชุมเฉยๆไม่ได้ได้เงินใช่ป่ะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาได้เงินนะ ก็จริงๆอ่ะที่ทำงานเราจะประชุมตึกทุกวันอังคารที่สองของเดือน เราจะประชุมตึกกันทุกทุกวันนะ วันนี้ก็เราก็เลยแต่งตัวไป แล้วก็จะไปหาหมอหมอนรีเวชด้วย เพราะว่าเราจะไปเอาใบสั่งยาที่เป็นยาคุมที่เราต้องกินตลอดสองปีอะไรเงี้ย มันเป็นทางเดียวกัน แล้วก็เลยเออแบบแมทช์เวลาให้มันตรงกันแล้วได้แต่งตัวทีเดียวเดินออกไปทีเดียวอะไรเงี้ย ได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ สรุปคือ วันนี้ไปแล้วไม่ได้ประชุม เพราะว่าหัวหน้าไม่อยู่นะ หัวหัวหน้า เจอเลขา แต่ว่าเลขาบอกว่าหัวหน้าไม่อยู่ หัวหน้าลาป่วย แบบว่าเพิ่งจะลาป่วยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้แจ้งก่อน ก็เลยไปเกอร์นะ แต่ว่า ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไป หาหมออยู่ดีนะ ก็ ถือว่าไม่เสียเที่ยว ก็ได้ใบสั่งยามา แล้วก็ไปรับยามาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะบอกว่าที่เราไปอ่ะ เราไม่ได้ว่าอยากรู้เรื่องราวของที่ทำงานเราหรอก แต่ว่า เราอยากไปเก็บชั่วโมง คือเราเดี๋ยวนี้เราทำงานแต่เวรดึกใช่ป่ะ แล้วบางเดือนอ่ะ มันมีแค่สองอาทิตย์ เช่นเดือนเดือนสองใช่ป่ะ เดือนกุมภาพันธ์อ่ะ มันมีแค่สองอาทิตย์ที่เราได้ทำงาน และอีกสองอาทิตย์ว่างใช่ป่ะ มันก็เลยเหมือนเวลาเราติดลบอะ แบบชั่วโมงติดลบอะไรเงี้ย ก็เลยจะไปสะสมชั่วโมง เพราะว่าอย่างน้อยอะ เวลาเราไปประชุมตึกอะ เราได้หนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะ หนึ่งชั่วโมงก็ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย แล้วมันก็ไม่ได้ทำงาน ก็แค่ไปนั่งฟังเฉยๆอะไรเงี้ย แล้วมันก็ไม่ได้ไกลบ้านเรามาก เราก็เลยเออไป แต่ก็เสียดายรอบนี้เขาไม่ได้ประชุมกันนะ เดี๋ยวถ้ารอบหน้า รอบหน้าเขาจัดอีกแล้วเราว่างพอดีเราก็จะไปนะ เพราะว่าไปเก็บชั่วโมง แล้วก็ไปรู้ข่าวสารด้วยแหละ สมมุติว่ามีอะไรใหม่ๆ มีกฎอะไรใหม่ๆ หรือมีอะไรที่ต้องเรียนรู้ใหม่ๆ เขาจะพูดในนี้แหละประชุมตึก แต่ว่า ที่เนี้ยถ้าเกิดใครไม่มาไม่มีใครว่านะ ก็แค่ถามแบบว่า มีใครมาอีกไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ปิดประตูแล้วก็เริ่มประชุมเลย แล้วก็คนที่ไม่ได้มาก็จะมาอ่าน เหมือนเขาจะมีเลขาคอยเขียนไว้ เช่นในการพยาบาลมีอะไรเปลี่ยนแปลง ในห้องครัวมีอะไรเปลี่ยนแปลง คนที่เป็นเอ่อเหมือนพ่อบ้านอะเหมือนภารโรงอะมีอะไรจะบอกไหมมีอะไรพังไหมหรือว่าสมมุตินะบางทีเขาจะพูดว่า ถ้าสมมุติว่าห้องนี้ย้ายออกให้บอกเขาทีเขาจะเอาเตียงมาเปลี่ยนแบตหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะพูดอยู่ในที่ประชุมตึกนี่แหละ ก็ก็ดีไปก็ดีได้รู้ข่าวสาร แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าเราอยากไปเพราะว่าเราจะไปเก็บชั่วโมง ก็คือข้อต่างเราคิดว่าคนที่เนี่ยจะไม่ค่อยจุกจิกมากว่า เธอทำไมไม่มา ไม่มาเพราะอะไรอะไรเงี้ย แต่ก็จะเป็นความรับผิดชอบของเธอถ้ามาก็มาได้ชั่วโมง ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร ก็อ่านอ่านเหมือนข้อประชุมย้อนหลังได้ มันจะมีติดอยู่ จะมีติดอยู่ที่ ที่ในห้องพยาบาล ก็ดีนะ กินส้มตำบ่อยคนทั้งบ้านอย่าเพิ่งเบื่อนะ นั่นเรายังไม่เบื่อเลย <laughs> วันนั้นจริงๆอ่ะคลิปที่ลงคลิปที่กินส้มตำอ่ะที่เพิ่งลงอ่ะคือกินเมื่อประมาณสองวันก่อนนะ แล้วก็เมื่อวานเหมือนเอามาตัดคลิปมั้งแล้วเห็นตัวเองกินแล้วอยากกินอีก <laughs> ก็เลยทำอีกนะไก่ย่างจริงๆอยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า ของที่บ้านหมดไม่มีไก่นะ แล้ววันนี้จะออกไปข้างนอกพอดีที่จะไปประชุมตึกเนี่ย ก็เลยเออเดี๋ยวออกไปวันนี้ก็ได้ เมื่อวานก็เลยทำอะไรง่ายๆกินเนาะอยากกินทุเรียนมากเลย อยากกินทุเรียนมากเลยแต่ว่า ไม่ได้กลับไทยช่วงนี้นะ กลับไทยเดือนสิบเอ็ดไม่รู้ยังมีทุเรียนกินอยู่หรือเปล่า คิดว่าคงมีอ่ะ แต่ว่าอาจจะราคาก็อาจจะสูงหน่อย แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบอร่อยเท่าช่วงแบบฤดูของมันนะเนาะ จริงๆตั้งใจจะซื้อไก่น่องใหญ่แหละ แต่ว่ามันหมดนะ และอันนี้มันอยู่ลดราคาพอดี ก็เลยเอามา ไก่แบบนี้มันจะไขมันเยอะกว่า แต่ไม่เป็นไรอร่อย วันนี้ทั้งวันก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ เพิ่งได้กินเนี่ย ทีแรกกะว่าจะตื่นมา ตื่นมากินไอ้พริกแกงที่เหลือเมื่อวาน แต่ว่า ตื่นสายเพราะว่านอนดึกนะ ก็เลยก่อนออกไปข้างนอกก็ไม่ได้กินอะไรเลย ที่ประชุมตึกอะตอนเรามาใหม่ๆเราก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ รู้บ้างไม่รู้บ้างแบบเท่าไหร่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แต่ว่า คนหน้าเขาก็จะคอย คนไหนมาใหม่ๆอย่างภาษาไม่แข็งแรงเขาจะคอยถามว่าเข้าใจใช่ไหมถ้าไม่เข้าใจให้ถามอะไรเงี้ย ก็โอเคนะ อยู่เยอรมันนี่เหมือนจะได้กินส้มตำบ่อยกว่าอยู่ไทยอีกนะ เพราะว่าอยู่ไทยอ่ะบางทีเรามีอย่างอื่นกินด้วย อย่างอื่นที่มันอร่อยกว่า แต่นี่บางทีนึกอะไรไม่ออกอ่ะอยากกินแต่ส้มตำ แล้วมันทำง่ายไง ทำง่ายแล้วก็อร่อย ก็เดี๋ยวขอไปกินต่อก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรนึกออกแบบ มีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับการพยาบาลหรือเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับที่นี่ก็จะทำคลิปอีกนะคะ ไว้ติดตามนะคะ บ๊ายบาย